เจ้าที่พาเจ้าที่ไปตรวจยึดนะ
มีอยู่
ทำไมหรอ
แม่
ฮะ
แม่
ถูกจับยาบ้า
แล้วไปทำทำไมอ่ะเอก เยอะไหมคะ
ยังมีอยู่ที่บ้าน
เยอะเนี่ยมีซ่อนอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวขออนุญาตทั้งคุณแม่ทั้งอันนี้นะทั้งผู้ต้องหานะ
ไม่รู้เลยน่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้หมายค้นนะครับเดี๋ยวผมอาศัยอำนาจบัตรปปสนะก็คือ
นั่นแบบหมดแล้วพี่
ช่วยหน่อยนะช่วยอย่าให้เยอะนะ ไม่ขอจ้ะ
อะไรก็ยัง
ช่วยอย่าให้ได้เยอะนั้นอย่าให้ติดเยอะนั้น
ทุกอย่าง
แม่ก็ไม่มีใครแล้ว
เราเสียไหม
มีเขาคนเดียวนี่แหละ
เดียวแล้ว
แม่สอนอย่างแรงเลยว่าอย่าทำอย่าทำ
ไม่ได้ผิดที่แม่ เข้าใจคุณแม่คุณเป็นแม่ต้องสอนอยู่แล้ว
ขอนะขออย่าให้เยอะนะ
ทีมงานคอฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่คือแม่ครับช็อกเลยพอรู้ว่าลูกชายถูกจับยาบ้าไม่เคยรู้ไม่เคยคิดว่าลูกชายจะค้ายาเพราะที่บ้านก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยแม่นี่งงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ นี่คือแม่ครับที่รักและห่วงลูกเสมอถึงจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอและก็เจ็บปวดที่สุดในชีวิต นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ชุดช้างศึก2เลตชด437สะเดาร่วมกับตำรวจสวสะเดาและฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาพาเอกไปค้นยาบ้าที่เก็บไว้ในห้องนอนที่บ้านอยู่ที่ตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับดูภาพบ้านก็ไม่น่าจะลำบากอะไรเลยครับก็พบยาบ้า97เม็ด คือที่แรกเอกซึ่งเป็นหนุ่มโรงงานแต่ว่าไม่รู้เป็นอย่างไงถึงหันมาค้ายาบ้าลูกค้าก็คนงานในโรงงานนั่นแหละครับและถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้วางแผนล่อซื้อที่หน้าโรงงานนี่เป็นภาพตอนล่อซื้อแล้วก็ถูกจับนะครับตอนถูกจับก็พายาบ้ามา30เม็ดหน้าซีดเกือบเป็นลมเลยดูภาพตอนถูกจับกันหน่อยครับ
เป้าหมายมาแล้วครับเป้าหมายมาแล้ว ต้องรีบมาไปช้าๆไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบเอาไปไล่ไป ไปไปไป ร้อนไปแล้วร้อนไปแล้ว ตำรวจเนาะ เรา มียาเสพติดอะไรบ้างไหม มีไหมมีไหมถามก่อนมีไหมมีไหมเอากระเป๋าออกมามีไหม บอกตรงๆก่อนมีไหม มียาไหมอยู่ในนี้ไหม อยู่นี่อยู่มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่บอกก่อนมีเท่าไหร่
ที่ตรง
ไม่พี่ถามว่ามีเท่าไหร่พี่ถามเราก่อนมีเท่าไหร่ มีกี่เม็ด ฮะ มีกี่เม็ด เอามีกี่เม็ดเอา
เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนพี่ อยู่เฉย
เอาผมถามว่ามียาเท่าไหร่
เอาตรงๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
อีก มียาเท่าไหร่
นี่ผมตามขนาดนี้นะผมบอกชื่อขนาดนี้แล้วน่าจะรู้แล้วว่าผม สืบมาขนาดไหนแล้ว
เอามือออก
มีเท่าไหร่ ผมรู้ว่ามีอ่ะเอา
มี30ครับ
ผมรู้ว่ามีอ่ะ อันไหนเปล่าไหมกระเป๋าสีดำนี่ไหม
ทีนี้ก็พามาค้นต่อที่บ้านเพราะบอกว่ายังมียาบ้าเก็บไว้ในห้องนอนก็อย่างที่เห็นพอตำรวจไปถึงแม่ก็งงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจมาเต็มบ้านมาพร้อมกับลูกชายที่ถูกจับไม่เคยรู้ไม่เคยคิดว่าลูกชายจะขายยาบ้าก็อย่างที่เห็นครับ ถึงแม่จะขอยังไงเพื่อให้ลูกชายรับโทษน้อยที่สุดแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามพฤติการและก็หลักฐานเป็นอื่นไปไม่ได้เลยครับถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าโดยมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเอกก็ยอมรับสารภาพว่าขายยาบ้ามาได้1 ปีแล้วรับมาจากเอเย่นชื่อเอียดครั้งละ200 เม็ดราคา 4,000 บาทและก็นำมาแบ่งถุงขายถุงละ5 เม็ดราคา200 บาทลูกค้าก็จะเป็นคนในโรงงานนั่นแหละครับอันนี้ที่ถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อไม่ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่ายังไงไม่วันใดวันหนึ่งก็ถูกจับวันยังค่ำแต่คนที่ช้ำใจที่สุดคือแม่ครับและก็มีแม่คนเดียวเท่านั้นในวันที่ถูกจับไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยจริงๆครับ
แล้วลูกทำทำไมอ่ะลูกฮะแม่สอนให้เป็นคนดีนี่ทำทำไม
แม่ดู